สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ในช่อง bulldog TV นะครับถ้าชอบหรือกดไลค์กดแชร์เป็นแรงใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับกับ โลกอันสมบูรณ์ไปเริ่มกันเลยนะครับ ท้องฟ้าสีครามแสงแดดเนี่ยสวยตะการตายังมีต้นหญ้าในเขียวชุ่มที่มีกลิ่นดินโคลนเนี่ยมีชีวิตชีวา ทำให้ซือหาวที่ออกจากเกาะปีศาจเนี่ยสดชื่นอย่างทบทวี หลายเดือนมานี้เขาอยู่ในเกาะปีศาจที่ปกคลุมด้วยหมอกกระแสไฟ มาตลอดฟ้าดินเนี่ยมีสลัว มืดมนทำให้รู้สึกเนี่ยหนักอึ้งนะและอึดอัด วันนี้เนี่ยเขานะหลุดเนี่ยออกมาจากสถานที่อันตรายแห่งนั้น กลับมายังใต้เนี่ยแสงแดดของโลกข้างนอกหายใจอย่างอิสระปล่อยให้พลังปราณฟ้าดินหล่อเลี้ยงเนี่ยกายเนื้อร่างกายผ่อนคลายแต่ว่าพักเพียงชั่วครู่ซือหาวก็ลุกคนลุกชันขึ้นทันทีไล่ไปตามเส้นทางเนี่ยที่ปู่จากไปอย่างรวดเร็วท่านปู่จะต้องไม่เป็นไรทูตแห่งแสงข้าจะทำให้พวกเจ้ากลายเป็นผู้ถูกราบเขาพึมพำเป็นไปตามคาดเขาเพิ่งออกมาก็ได้ยินข่าวในเมืองแห่งหนึ่ง เขาอมตะเชิญผู้สูงส่งแต่ละสำนักมาที่อาณาจักรลึกลับของแคว้นปัญจธาตุเพื่อทำการประลองข่าวใหญ่จริงๆครั้งนี้ถือเป็นงานประลองขนาดย่อมอาณาจักรลึกลับเนี่ยหยวนเทียนเปิดแล้วที่ นิพพานของผู้สูงส่งบรรพกาลจะปรากฏได้เห็นอีกคาแล้ว ซือหาวเข้าไปในโรงเตี๊ยมแห่งหนึ่งเพื่อเนี่ยพึ่งนับหย่อนก้นนั่งลงก็ได้ยินเสียงพูดคุยกันต่างๆนานาเป็นสิ่งที่เขาต้องการอยากรู้พอดี ครั้งนี้ไม่เหมือนที่ผ่านมานอกจากลูกหลานของแต่ละสำนักจะมาแล้วยังมีหนุ่มสาวผู้สูงส่งในตำนานบางส่วนจะปรากฏกายต้องเป็นการประลองดูเดือดแน่นอน คนมากมายในกำลังสนทนาคาดหวังกับงานประลองครั้งนี้อย่างท่วมท้น นี่เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญของแคว้นเนี่ยปัญจธาตุผู้สืบทอดที่แข็งแกร่งที่สุดของแต่ละสำนักจะมาเยือนจะเกิดการปะทะจนเกิดประกายไฟเจิดจ้าอย่างจริง ตอนนี้ใครๆเนี่ยก็รู้ว่า 3,000 แคว้นเนี่ยจะมีงาน ใหญ่100 นาทีเนี่ยจะบรรจบเป็นทะเลเราวีรชนแย่งชิงความเป็นใหญ่ผู้กล้าหนุ่มสาวมากมายสุดขนานับเนี่ยปรากฏกายเพื่อทำการประลองครั้งใหญ่ ทว่าตอนนี้การประลองล่วงหน้าเช่นนี้เท่ากับว่าจะจุดไฟเนี่ยสงครามแล้วทำให้บรรยากาศอ่อนอุ่นหนาฝาข้างได้รับความสนใจจากชาวโลก น่าเสียดายที่วิชาของข้าเนี่ยแก่กล้า อะไรเขาเรียกว่าไม่แก่กล้าพอมิฉะนั้นจะไปเข้าร่วมแน่นอน ดูสิว่าหนุ่มสาวผู้สูงส่งกับนางฟ้าที่ว่าเก่งกาจปานใดเชียว เขามาตับทำการใหญ่เพียงเพื่อขัดเกลาชินหาวดูเหมือนคงให้ความสัมพันธ์กับเขามากเพียงแต่ไม่รู้เขาจะเปล่งรัศมีเจิดจ้าได้หรือไม่ สำหรับชินหาวแล้วเนี่ย ไม่แปลกหน้าสำหรับทุกคนเขาทิ้งชื่อไว้บนศิลาในเกาะปีศาจถูกขนานนามว่าพรสวรรค์อันดับหนึ่งมองเย้ยเนี่ย10แคว้นก่อให้เกิดความคึกโครมหนึ่งคนเนี่ยมีกระดูกขั้น สูงสุด2ชิ้น มันเพียงพอจะสะเทือนโลกาแม้ไม่อยากจะเป็น ไม่ยากนะเป็นการจับตามองก็เป็นไปไม่ได้ ว่ากันว่านี่เป็นศึกสร้างชื่อของชินหาวจะสู้ศึกกับผู้สูงส่งแต่กำเนิดของแต่ละดินแดนสร้างสถานะไร้พ่ายของผู้สูงส่งที่ครอบครองกระดูก2ชิ้นเนี่ยของตนเอง คนหนึ่งมีกระดูกเซียน2ชิ้นนี่เป็นพรสวรรค์ขั้นใดกัน ไม่ยากเนี่ยไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนอย่างน้อยไม่เคยมีอัจฉริยะเช่นนี้ปรากฏกายในแคว้นปัญจธาตุของเราครั้งนี้จะประกาศเนี่ย รัศมีสว่างไสวเป็นแน่ขาวมาตะหน้าใหญ่ไตโตเพื่อจัดงานแลกเปลี่ยนประสบการณ์ต้องทุ่มเทมหาศาลจึงจะเกลี้ยกล่อมสำนักใหญ่เหล่านั้นได้สำเร็จเพียงเพื่อจะค้นหาคู่ต่อสู้ให้ชินหาว ซื้อหาวในขมวดคิ้วทุกอย่างเป็นชิ้นนี้ได้ ยินเนี่ยบนเกาะปีศาจเขาเนี่ยกัดกุ้มใจเกรงว่าปู่จะรีบมุ่งหน้าไปและสาวเท้าเข้าไปในกับดักเขาเนี่ยได้กลิ่นตุๆบางอย่างมีคนกำลังปลุกปั่นผลักดันสงครามเนี่ยอัจฉริยะครั้งนี้จนถึงจุดสูงสุด แผ่อิทธิพลให้กว้างใหญ่ไม่หยุดหย่อนว้าวได้ยินว่าหนนี้เนี่ยจะเป็นครั้งแรกที่เขาจะได้เปิดเผยให้ชาวโลกเห็นว่ากระดูกสองชิ้นเนี่ยแตกต่างจากสิ่งอื่น มีพานุภาพไร้เทียมทานเนี่ยอย่างไรกันแน่เมื่อข่าวนี้แพร่งพรายไปย่อมเป็นที่ฮือฮาคนมากมายต่างก็รู้ถึงความเหนือธรรมดาสามัญของกระดูกขั้นสูงสุดทั้งสองชิ้นนี้แม้แต่ผู้สูงส่งบางส่วนก็ยากจะทราบ ข้ารู้เพียงว่ามีกระดูกขั้นสูงชิ้นหนึ่งมีพลังวัฏจักรหากถูกอัคราของมันเข้าจะไม่มีทางขจัดได้ยายข้าได้ยินมาว่ากระดูกชิ้นหนึ่งเป็นของพี่ชายเขาหาใช่ของเขาแต่กำเนิดได้มาจากพี่ชายก็เท่านั้น อย่าพูดจาสุ่มสี่สุ่มห้ากระดูกขั้นสูงสุดจะให้ใครง่ายๆหรือข่าวลือนี้เชื่อไม่ได้ทั้งยังเคยถูกขามาตาโต้แย้งและเคยเข็นฆ่าระวังจะตายเพราะปากเฮ้ความลับไม่มีในโลกสักวันความจริงจะเปิดเผยเพราะมีคนเคยลงไปในโลกมนุษย์ได้รู้ความลับมาว่าเจ้าของกระดูกที่แท้จริงเป็นชายหนุ่มผู้สูงส่งตะลุยไปทั่วทุกสารทิศอย่างอิสระไร้ผู้ใดเทียมน่าเสียดายตายก่อนวัยอันควรมีเช่นนั้น เคล็ดวิชาในวัฏจักรจะรุ่งโรจน์และสว่างไสวกว่าที่เป็น ผู้คนในโรงเตี๊ยมวิวาทกันเพราะเรื่องนี้มีคนส่วนน้อยเชื่อมั่นว่า กระดูกขั้นสูงสุดของชินหาวไม่ใช่ของเขาแต่เป็นของอีกคนซือหาวเนี่ยคิ้วขมวดตั้งใจฟังเงียบๆสุดท้ายเนี่ยใจของเขาก็หนักอึ้งทูตแห่งแสงเนี่ยของดินแดนสวรรค์ทำการรับเพื่อปลูกป่านสถานการณ์ปล่อยข่าวเหล่านี้เพื่อดึงดูดชาย15อาณาจักรลึกลับเนี่ยหยวนเทียนตั้งอยู่ทางตะวันออกเนี่ยของแคว้นปัญจธาตุไม่ไกลจากเมืองโบราณหยวนเทียนซือหาวออกเดินทางไปที่นั่นและระหว่างทางก็ได้ยินข่าวข่าวพ่อแม่ของเขา ก็จะไปพร้อมกับชินหาวเช่นกันเพื่อดูเขาเนี่ยสร้างชื่อของผู้สูงส่ง กระดูกเนี่ย2ชิ้น เนื่องจากเนี่ยหลังศึกใหญ่ครั้งนี้อาจมีการเกี่ยวดองสมรสกันเลือกอัจฉริยะหญิงให้กับชินหาวนี่เป็นข่าวโคมลอยที่ดินแดนสวรรค์ปล่อยออกมาหรือซือหาวเนี่ยคิ้วขมวดบางทีปู่ของเขาอาจจะปรากฏตัวไปพบเนี่ยซือเจอหลิงต่อให้ไม่ไปพบก็อาจจะจับตามองในหมู่คู่คนเนี่ยเงียบๆปู่ของเขาเป็นคนอ่อนไหวหากซือเจอหลิงลูกชายแท้ๆปรากฏตัวพร้อมกับลูกสะใภ้ซ้ำยังมีหลานชายคนเขาต้องพะวงเป็นแน่ชายชราเหน็ดเหนื่อยมาหลายปีจิตใจเศร้ารันทดให้ความสัมพันธ์กับครอบครัวยิ่งหนัก หลังเนี่ยสูญเสียซือหาวก็โศกเศร้าเนี่ยสุดแสน คงจะไปแอบเนี่ยมองครอบครัวเขาจากที่ไกลแน่นอนเมื่อถึงฉากนี้เนี่ยซือหาวก็รู้สึกปวดใจเนี่ยขึ้นมาทันใด ปู่ท่านปู่ไม่อยากเนี่ยพบเจอตระกูลฉินแต่กลับตัดใจจากพวกซือเจอหลิงไม่ได้ ขณะเดียวกันเขาก็หวาดกลัวมันอันตรายนักตนต้องเนี่ยไปขัดขวาง จำต้องหาปู่ให้เจอก่อนไม่ได้ข้าต้องไปข่าวหรือให้ปู่รู้ตัว ทูตแห่งแสงคิดร้ายเนี่ยต่อปู่ของเขาจึงได้ปลูกปั่นกระแสปากโคมข่าวเนี่ยออกมาเขาต้องทำลายมันวันนี้เขาใช้วิชาแปลงร่าง72กระบวนท่าทำให้ตนกลายเป็นนักพจน์ตั้งแต่เด็กยันชราเข้าสู่มหานครเนี่ยเรื่องชื่อหลายแห่งเพื่อทำการกระจายข่าวเกิดความขัดแย้งในตระกูลฉินจึง ถึงเนี่ยนะครับจึงแบบว่าคมขังเนี่ยสื่อจง จึงนะครับนะเขาเรียกคุมขังเนี่ย สื่อจงเทียนปู่ของชินหาวชายหนุ่มผู้สูงส่งที่มีกระดูกขั้นสูงสุด2ชิ้นส่งไปเนี่ยขุดเหมืองในเกาะปีศาจช่างเลือดเย็นเสียจริงเมื่อข่าวถูกปล่อยออกมาย่อมก็ให้เกิดขึ้นลูกใหญ่ต่อมาก็มีข่าวแว่มาจากมหานครอีกแห่งข่าวใหญ่เกิดเหตุจลาจลในเกาะปีศาจที่เรื่องชื่อลือชามีคนแหกคุก สื่อจงเทียนเนี่ยหนีออกมาจากเกาะปีศาจท้ายตระกูลฉินพิโรธเชิญมือสังหารแห่งดินแดนสวรรค์มาไล่ล่าเพื่อฆ่าปิดปาก นี่เป็นความลับครั้งนี้สื่อเจอริงกับภรรยาชินหาวจะไปที่อาณาจักรลึกลับหยวนเทียนหากสื่อจงเทียนเนี่ยไปแล้วก็มือสังหารแห่งดินแดนสวรรค์ต้องฉวยโอกาสนี้กำจัดเขาแน่ เมื่อข่าวพวกนี้กระจายหลายคนก็ประหวั่นพลันผึ่งจิตใจเต้นละสับเดิมทีผู้คนไม่เชื่อแต่กลับรู้สึกน่าสนุก เพราะเนี่ยเกี่ยวข้องกับเขามาตาทำให้ข่าวโคมลอยเหล่านี้ฟังดูน่าสนใจอย่างมาก ปรากฏว่าสิ่งที่ทำให้ผู้คนตกใจคือมีคนยืนยันว่าเกิดเหตุการณ์จลาจลในเกาะปีศาจจริงมีคนหนีออกมาได้ยืนยันว่าเป็นสื่อจงเทียนปู่ของชินหาวเคยถูกคุมขังอยู่ที่นั่น ที่นี่เนี่ยคือโคมนะครับสำหรับข่าวมาตาแล้วมันเป็นข่าวอื้อฉาวเห็นได้ชัดว่าตระกูลฉินรีบทำการตรวจสอบเรื่องนี้อย่างลับๆทั้งยังตกอยู่ในเนี่ยสภาพอับอายขายหน้าปัญหาใช่ข่าวดีเลย ซื้อหาได้ไม่สนสิ่งเหล่านี้เขาเพียงอยากให้ปู่รู้ตัวเรียกไม่ให้ตกหลุมพรางเนี่ยของนักล่าดินแดนเนี่ยนักล่าจากดินแดนสวรรค์อาณาจักรลึกลับหยวนเทียนจะเปิดอัจฉริยะที่ปรากฏจะเข้าไปเข่นฆ่าห้ามพลาดเป็นอันขาด ที่นี่มีแผนที่ในอาณาจักรลึกลับซึ่งสืบทอดมาตั้งแต่โบราณขาย เพิ่งเข้าเมืองหยวนเทียนเนี่ยซือหาวก็ได้ยินเสียงตะโกนขายแผนที่จากอาณาจักรลึกลับคำอธิบายอสูรเนี่ย อาณาจักรลึกลับนี่เป็น ความลับที่บันทึกไว้ในตำราเนี่ยกระดูกฉบับเดียวหากอยากรอดชีวิตจำต้องรู้ว่าอสูรที่น่ากลัวที่สุดมีอะไรบ้าง ซือหาวตกตะลึงชาวเมืองเนี่ยโบราณหยวนเทียนช่างเลิศล้ำเหลือเกินนำแผนที่เนี่ยตำรากระดูกต่างๆออกมาขายช่างทำการค้าเก่งเสียจริงข้ามีตำราบรรพการบันทึกชีวประวัติของผู้สูงส่งหยวนเทียน อย่าเข้าไปในแสวงโชคในอาณาจักรลึกลับมันเป็นตำราที่ขาดไม่ได้จำต้องอ่านให้ละเอียดในมือเนี่ยในเมืองคึกคักนะครับมากหลายวันมานี้นักพจน์เนี่ยมากันมากมายผู้คนเนี่ยอุ่นหนาฝาข้างสารพัดอาชีพเผ่าพันธุ์แต่ละแคว้นแตกต่างกันมีให้เห็นเนี่ยกันทั้งหมดทั้งสิ้น พอเห็นเนี่ยเถาเทียปีเสียโหวงเนี่ยบนท้องถนน ไม่ถือว่าล้ำค่าในแต่อย่างใดเผ่าพันธุ์เก่าแก่ แข็งแกร่งมากมายต่างก็ปรากฏกาย พญานกเนี่ยปีกทองกลางปีกกลางนภานกหยวนสีคามวีรอนเอ๊ะช่างเป็นผีเสื้อที่งดงามนักหญิงสาวในอุทานขณะมองผีเสื้อเนี่ยงามตัวหนึ่งที่อยู่ไม่ไกลในด้วยสายตาลูกวาวทว่าเพื่อนของนางกลับหน้าซีดเผือกรากนางออกไปพร้อมกับกระซิบว่าอย่าพูดจาส่งเดชนั่นผีเสื้อปีศาจแยกฟ้า เป็นถึงเนี่ยมาแรงปีศาจชั้นฟ้าเมื่อเจริญวัยสามารถทลายฟ้าฟ้าได้ นครรุ่งเรืองเนี่ยเป็นที่สุดคึกคักมากกว่าปกติเผ่าพันธุ์เนี่ยหายากมากมายต่างเผยตัวให้เห็นมันเนี่ยเป็นงานสำคัญสำนักอมตะเนี่ยแต่ละแคว้นได้รับคำเชิญอัจฉริยะของแต่ละตระกูลเนี่ยแห่กันมาช่างหน้ายำเกรง ซือหาวเนี่ยปิดบังตัวตนหลังเข้าเมืองก็ตั้งใจสำรวจฟังบทสนทนาผู้คนในพางแอบตามหาปู่นางฟ้าเย่ชานแห่งสำนักปิดฟ้าก็มาด้วย ข่าวเหล่านี้เนี่ยแววมาทำให้ชุมนุมชุลมุนวุ่นวายทุกคนเนี่ย ทอดมองออกไปมีคนกลุ่มหนึ่งเหาะเข้ามาในเมืองคณะของสำนักปิดฟ้าเนี่ยนั่นเองหนึ่งในนั้นมีหญิงสาวเรอโฉมคนหนึ่งอาภรณ์สีขาวปลิวไสวดังนางฟ้านางสวรรค์มาเยือโรกี นับมาเยือนเนี่ยดวงตามีชีวิตชีวาเหนือคำบรรยายบุคลิกโดดเด่นเหนือธรรมดาสามัญเอ๊ะชายหนุ่มคนนั้นคือใคร เพียงไม่นานผู้คนเนี่ยสังเกตเห็นคนข้างกายเย่ฉาน ไม่มีสิ่งใดบดบังรัศมีของเขาได้เส้นผมเนี่ยปล่อยสยาย แววตาดุจกระแสไฟร่างกายเนี่ยปกคลุมได้คาระแรดูเนี่ยผ้ามวยเยืองย่างสง่าผ่าเผย ประดุจเทพเจ้ามาเยือนเป็นไปได้ว่าเขาจะเป็นใต้เท้าหนุ่มแห่งตำหนักเซียน เมื่อประโยคนี้เนี่ยนะเมื่อจบประโยคนี้หลายคนก็หวาดผวา แม้แต่เขาก็มาใครเราจะทัดเทียมเหมาะสมราวกับกิ่งทองใบหยกมีคนอิจฉา นางฟ้าเย่ฉานผู้สืบทอดตำหนักเซียน นับมาพร้อมกันทำให้เสียงเนี่ยของนักพจน์ทั้งหลายเสียงดังสั่นละลิก นะเปี้ยงสายฟ้าเจิดจ้าพาดผ่านฟากฟ้ามันเป็นหมัดกระแสไฟของคนคนหนึ่งชายหนุ่มผู้สูงส่งอีกคนเดินมาแล้ว ซานเตี้ยจื้อเขาก็มาด้วย คึกคักเนี่ยแล้วทีนี้ต้องเป็นศึกเสือปะทะสิงห์แน่นอนฝูงชนเนี่ย ตื่นเต้นซานเตี้ยจื้อเนี่ยน่ากลัวอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ทั้งยังหลงไหลการศึก บางทีเนี่ยอาจจะท้าทายนะผู้สืบทอดตำหนักเซียนก็เป็นได้วันต่อมาในเมืองก็โกลาหลขึ้นมาอีกครั้ง หญิงสาวชุดเขียวคนหนึ่งเนี่ยเนื้อตัวนะหอมกลิ่นดอกบัวเรือนลางเนี่ยจนมองไม่ชัดทุกคนเนี่ยต่างพากันอุทาน นะครับ ชิงเซียนหญิงคู่สูงส่งของเผ่าบัวก็มาด้วย จากนั้นเนี่ยเถิงยี่แห่งเผ่าไฟเนี่ยทองคำเจินกู้แห่งเผ่าพูดและผู้สูงส่งเรื่องชื่ออย่างยิ่งส่วนหนึ่งก็โผล่มากูกันมาที่เมืองโบราณแห่งนี้ยามเนี่ยหมูปีศาจสาวสำนักตัดฟ้าเนี่ยปรากฏตัว นางเนี่ยสวมชุดดำอรชรอ่อนแอน งดงามจนแทบหยุดหายใจกับพริบตาปิบๆมีลักษณะน่ารักสุขสนผู้คนตะลึงงานในอัจฉริยะหนุ่มสาวจำนวนมากรวมตัวกันต้องเกิดการปะทะหลายครั้งแน่นอนข้ารู้แล้วแคว้นสายฟ้ามีโชคชั้นใหญ่ทำให้ผู้สูงส่งมากมายไร่ร่าหญิงเนี่ยผมเงินแต่ก็ต้องคว้าน้ำเหลวพวกเขาเนี่ยรีบตรงดิ่งมาจากที่นั่นมีคนเนี่ยกำลังวิจารณ์แคว้นปัญจธาตุมีอาณาเขตติดกับแคว้นสายฟ้าหนุ่มสาวเนี่ยผู้สูงส่งที่วนเวียนอยู่ที่นั่นได้ข่าวก็เฮโร่กันมาต่อมาอัจฉริยะส่วนหนึ่งมาต่างก็อุทานเนี่ย นับพานุภาพแบบสะเทือนหนึ่งแคว้นอยู่เหนืออัจฉริยะรุ่นเดียวกันเป็นที่ฮือฮา ประลองครั้งนี้ต้องมีคุณค่าเนี่ยสูงอย่างยิ่ง หนุ่มสาวเนี่ย ผู้สูงส่งนะที่ทยอยเนี่ยปรากฏกาย ต่างเนี่ยก็เป็นสิ่งมีชีวิตน่าตะลึงไม่ธรรมดาสวรรค์เมื่อพวกเขารวมตัวกันจะมีการปะมือกันจริงไหม หากเนี่ยอาณาจักรนะลึกลับหยวนเทียนเปิดต้องมีสถานการณ์น่าสะเทือนขวัญที่ผู้สูงส่งแต่กำเนิดแย่งชิงความเป็นใหญ่เกิดขึ้นแน่นอนทุกคนกำลังรอคอยเลือดค่อยๆพุ่งพล่านขึ้นมา มีคนมาอีกแล้วพึ่ง เฟิ่งหวูเนี่ยจากแคว้นเซียนสวรรค์มาแล้ว ฝูงชนเนี่ยคือโหมมีหญิงสาวเนี่ยผู้สูงส่งอีกคนหนึ่งมาถึงแล้ว เป็นที่ฮือฮาในวันนี้เนี่ยในวันเดียวกันชาวมาตาก็มาแล้ว ทำให้ฮือหาวเนี่ยจ้องมองไม่วางตาเขาเนี่ยเห็นสื่อจือหลิงกับภรรยาและชินหาว ท่านปู่อยู่ที่ใดกำลังจับตาดูอยู่ เหมือนกันใช่ไหมซือหาวเนี่ยถอนหายใจค้าง หาเนี่ยปู่ ไม่ต้องสงสัยเลยเมื่อครอบครัวของซือเจอริงพเดินผ่านฝูงชนต่างก็จับจ้องหลายคนกำลังโห่ร้องกลายเป็นจุดสนใจให้กับสายตาทั้งหมดรวมกันบนตัวของพวกเขาทุกคนกูกันเข้าไปเนี่ยหมายอยากโยยโฉมชายหนุ่มคู่มีกระดูกเซียนเนี่ยสองชิ้นว่าเป็นสิ่งใดไม่ธรรมดาชินหารอราวสง่างามสวมชุดสีเงินระยิบระยับเจอจ้าอย่างยิ่งประหนึ่งเทพสวรรค์หนุ่มในมาจุติ ทรงพลังเหนือสามัญเนี่ยละ ชินหาวผู้สูงส่งแต่กำเนิดเขาจะต้องพุ่งทะยานในศึกนี้กลายเป็นหนึ่งในอัจฉริยะยิ่งใหญ่แห่งยุคเป็นแน่รัศมีเขาสว่างไสวยืนอยู่บนรถลากที่แล่นผ่านในที่นี่ไปก่อให้เกิดเสียงดังอือหือเนี่ยมีหญิงสาวกรีดร้องพากันบิดตัวไป ข้างหน้าเนี่ยหมายเห็นเขาในระยะไกลช่างเป็นชายหนุ่มสูงส่งที่สุขุมองอาจมีลักษณะของผู้เป็นใหญ่ คนมากมายในชื่นชมหนึ่งคนมีกระดูกเซียนถึง2 ชิ้น จะยังไงเนี่ยซึ่งวีรกรรมใดให้ได้ยินแต่ใครๆก็รู้ว่าชีวิตนี้ของเขาจะต้องรุ่งโรจน์เป็นแน่แท้ ระหว่างทางผู้คนเนี่ยต่างเงยหน้ามองพากันจับจ้องชายหนุ่มบนรถลากเนี่ยกลายเป็นจุดสนใจเขาพิเศษเหลือเกิน สามารถดึงดูดสายตาเนี่ยของทุกคนได้ แม้แต่สื่อเจอริงกับภรรยาก็ เป็นจุดรวมเป็นจุดสูงรวมมีลูกมากพอสวรรค์เหนือ10 แคว้นเช่นนี้พวกเขาในย่อมกลายเป็นบุคคล นับประเด็นร้อนอักขระลึกลับไหลเวียนรอบรถม้าชินหาวได้ยืนอยู่ข้างบน แลดูสะดุดตาอย่างมากสองสามีภรรยา มองชินหาวด้วยความรักใบหน้า แต้มเนี่ยรอยยิ้มลูกชายคนรองไม่ธรรมดาจริงๆ เมื่อเป็นที่จับตามองพวกเขาก็ปลื้มอกปลื้มใจ อยากให้กระดูกเสียง2 ชิ้นสำแดงเดชจะแข็งแกร่งปานใดเชียวจะได้รู้ในเร็ววันท่ามกลางการแข่งแย่งความเป็นใหญ่ของผู้สูงศักดิ์ แต่เนี่ยต้องนับเปล่งรัศมีที่สว่างไสวอย่างแท้อย่างที่สุดแน่นอน รถลากเนี่ยสว่างเจิดจ้าไกลออกไปทว่าคู่เนี่ยคนยังคงต้องพูดคุยกันไม่จบสิ้นสื่อหาวมองด้านหลังเงียบๆยืนอยู่ในมุมเพียงลำพังไม่มีผู้ใดสนใจเขาเขากำลังตามหาปู่ของตน แม้จะไม่ได้เห็นพ่อแม่รักแต่เขา นะไปทักทายไม่ได้เด็กอันขาด มีเช่นนั้นอย่าว่าแต่ตำหนักเซียหรือดินแดนสวรรค์เลยแม้แต่เขามาตะเองคงเนี่ยรอบส่งมือสังหารเขา ท่านปู่ท่านอยู่ที่ใดซื้อหาคือพามเขากำลังมองหาในกลุ่มคน กวาดตาเนี่ยมองคนมากมายเขารู้ว่าบางทีปู่อาจจะมาเพราะชายชรารักครอบครัวมากหวังอยากพบลูกหลานเนี่ยของตนเอง ได้เจอครอบครัวเพียงหนึ่งเดียวในบนสวรรค์ซื้อหาวกังวลใจไปร้นคนเกรงว่าปู่จะเผยช่องว่าง ถูกเนี่ย คนนะพบเข้าเขาเนี่ยกำลังตามหาท่ามกลางฝูงชน อย่างยากเย็นเนี่ยพร้อมกับความเนี่ยกัดกุมเขาคิดว่าเนี่ยปู่คงจะมองครอบครัวอยู่ในมุมเงียบๆเช่นเดียวกับเขา ทว่าในเมืองเนี่ย มีมากเหลือเกินผู้คนเนี่ยมโหฬารพันลึก เดินกวักไขว่นะแต่แม้แต่ในบนนภาก็มีแต่ปากษาเทพเจ้าอสูรกาย ยากจะพบเจอได้ทันที นี่เป็นงานเนี่ยครั้งสำคัญสำนักเรือชื่อเนี่ยไม่น้อยได้รับการเชื้อเชิญล้วนเป็นสำนักที่สะเทือนหนึ่งแคว้นมีบุคคลเลิศล้ำเนี่ยมากมายรวมตัวกันในเมืองคึกคืนอย่างยิ่งยวดสิ่งมีชีวิตเกลื่อนกลาดทั่วทั้งเนี่ยหัวระแหง ต่างเนี่ยกำลังโห่ร้องและพูดคุยกันละนาวส่งเสียงดังเซเซ่ไม่หยุดเมื่อผู้สูงศักดิ์แต่กำเนิดอัจฉริยะทยาลงมาจากฟากฟ้าว้าวนี่คือผู้สูงส่งของเผ่าพันธุ์นกยวนทองคำรูปร่างสูงใหญ่ลักษณะอัคราสีทองคุ้มกายประหนึ่งชุดเกราะแววตาเนี่ยดุจกระแสไฟความองอาจน่าสะพรึงกลัวยิ่งใหญ่นัก หยางจื้อแห่งสำนักหยินหยางก็มาเช่นกันเป็นเช่นเดียวกับคำร่ำลือเขามีร่างกายแข็งแกร่งพลังเนี่ยอย่างท่วมท้นยอดเยี่ยมจริงๆนั่นเป็นร่างสว่างไสวเนี่ยร่างแล้วร่างเล่าได้รับความสนใจทุกคนชีวิตของผู้สูงส่งทุกคนล้วนเนี่ยโชติช่วงชัชวาลสือหาวยืนอยู่ท่ามกลางผู้คนเขาดูนักปราชญ์ ผู้สูงส่งเทพีแต่ละคนที่ถูกรัศมีเนี่ยปกคลุมด้วย สายตานิ่งเฉยปราศจากอารมณ์เช่นชวนทั่วไปเสียดายที่เขาไม่พบแม้แต่เงาของปู่ไม่เจอเบาะแส สือหาวไม่รู้ว่านี่เป็นความโชคดีหรือความผิดหวังที่ไม่เจอท่านปู่บ่งบอกเขาว่าผู้ล่าแห่งแสง ผู้ล่าแห่งดินแดนสวรรค์เนี่ยลงมาได้ยากหากเป็นเช่นนี้ต่อไปจะได้พบกันเมื่อใด ท่านปู่ต้องมาแน่ตอนนี้สภาพจิตใจคงไม่ดีนะข้าต้องหาเขา สือหาวรำพันกับตัวเองเขาเนี่ยตามหานะทั่วเมืองอย่างไม่ยอมแพ้5 วันต่อมาผู้คน ที่ควรจะมาก็มากันพร้อมหน้าพร้อมตาเรียกได้ว่าอัจฉริยะรวมตัวกันผู้คนมีความสามารถเนี่ยนับรถเขาเรียกโพสรอนเนี่ยต่างก็เป็นบุคคลที่น่าตารึงเป็นที่สุดมาจากแคว้นที่แตกต่างกันออกไป และตอนนี้เวลาที่อาณาจักรลึกลับจะเปิดเนี่ยจวนจะเริ่มต้นแล้วทุกคนเนี่ยทุกสิ่งล้วนเกิดขึ้นภายใต้บรรยากาศตึงเครียด งานใหญ่จะมาถึงแล้วหลายวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นโรงเตี๊ยมหรือโรงเหล้าเนี่ยล้วนแออัดอย่างยิ่งนักคนเนี่ยมากหน้าหลายตา เมืองใหญ่เนี่ยไม่ผุดไม่นะพอบรรจุสิ่งมีชีวิตมากเหลือหลาย ตำบลเล็กๆที่ห่างไกลเนี่ยเมืองอัดแน่นไปด้วยผู้คนเพียงเพื่อต้องการเห็นงานเนี่ยสำคัญกับตาตัวเองนอกจากนี้ยังมีคนอีกมากมายเนี่ยอยากลองต้องการเข้าร่วมไม่อยากเป็นผู้ที่มี สัญจรไปมาแต่อยากเข้าสู่อาณาจักรลึกลับเพื่อชิง ช่วงชิงโชคชั้นใหญ่ แน่นอนว่าการได้ ซึ่งเนี่ยสิทธิ์เข้าสู่อาณาจักรลึกลับไม่ได้ง่ายดายปานนั้นแม้นี่จะเป็นการประลองได้ชื่อว่างานรวมตัวขนาดย่อม แต่เป้าหมายที่เชิญมาเนี่ยล้วนเป็นอัจฉริยะแห่งแคว้นปุถุชนธรรมดาอยากเนี่ยเข้าร่วมนั้นไม่ง่ายเลยเพื่อให้การแข่งขันครั้งนี้คึกคืนขึ้นหน่อยขาวมาตาก็หาได้ปิดการกระจายข่าวไปว่านอกจากคนที่ถูกเชิญแล้วยังอนุญาตให้คนนอกเข้าร่วม400ชีวิตเข้าร่วมได้แต่มีข่าวบอกว่า500คน เพราะเนี่ยการเข้าสู่อาณาจักรลึกลับหมายความว่าอาจจะได้เลือด อาญาวิเศษมรดกของผู้สูงส่งบรรพกาลจึงไม่ปล่อยให้คนเข้าไปมากนักอาณาจักรแห่งนี้เป็นของแคว้นปัญจธาตุมีเพียงสำนักใหญ่ของแคว้นนี้เท่านั้นที่ส่งเนี่ยสิทธิ์จำนวนมากเข้าไปวันนี้แต่ละสำนักกำลังหารือกันว่าจะปล่อยให้คนเข้าไปเท่าไหร่ มีหนำซ้ำยังตั้งกฎและการทดสอบมีแต่อัจฉริยะที่ตรงตามความต้องการเท่านั้นที่จะได้โอกาสข้าต้องเข้าไปให้ได้โชคที่ได้ยาครอบจักรวาลเนี่ย มาครองไปเรื่องรองสิ่งสำคัญคือการได้เห็นสงครามเปิดโลกของเราผู้สูงส่งจะพลาดไม่ได้เป็นอันขาดมือดีเด็กหนุ่มคนหนึ่งเนี่ยกล่าวด้วยความตื่นเต้นเขาคิดว่านี่เป็นโอกาสที่หายากแต่ก็มีคนส่ายหน้าแล้วพูดว่าเจ้าคิดว่าข้างใน สถานที่เนี่ยที่ดีจริงๆหรือนี่เป็นโบราณสถานที่ผู้สูงส่งนิพพานล้มเหลวในอดีตต้องอันตรายแน่นอนแม้จะมีกฎเกณฑ์พิเศษจำกัดเนี่ยไม่ให้ผู้กล้าขั้น เจ้าสำนักเนี่ยเข้าไปแต่ข้างในก็น่ากลัวยิ่งหนักหรือกันว่ามีอสูรและปากษาที่จุดไฟเทพเจ้าอยู่อาณาจักรหรือรับเนี่ยที่ว่าเป็นโลกภายนอกในสิ่งมีชีวิตเนี่ยนานาชนิดทั้งยังแข็งแกร่งมากมีคนพึมพำว่าข้าอยากเข้าไปเพราะเลือดบรรพกาลกับมรดกต้องห้าม หากเนี่ยได้มันมาจริงๆมันจะพุ่งทะยานฟ้าผู้คนมีความคิดเช่นนี้เนี่ยเป็นส่วนใหญ่ อาณาจักรลึกลับมีโชคมากมายเพียงได้มาหนึ่งอย่างชั่วชีวิตจะเปลี่ยนแปลงจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปเพราะว่าทุกคนก็รู้ว่าการแย่งชิงของวิเศษพวกนี้เนี่ยเป็นอันตรายยิ่งนักมีวิกฤตเนี่ยถึงชีวิตอย่างน้อยผู้สูงส่งเทพีเหล่านั้นก็ปรารถนาอย่างแรงกล้าหากเจอกับพวกเขาแล้วไม่ประมาทเนี่ยไม่ประเมินตนเองต้องตายเนี่ยอย่างน่าสลดจากข้อกังขา เมื่อถึงตอนนั้นเรียงได้จะเป็นการดีห้ามมีเรื่องกับคนพวกนั้นเด็ดขาดเราได้กินน้ำแกงก็เพียงพอแล้วหลายคนปลอบใจตัวเอง แน่นอนว่ามีคนไม่น้อยเนี่ยคือเขิมพกสารตาวุธเหนือชั้นเนี่ย นะมาเนี่ยหมายอยากเข้าไปสู้สักตั้งหากพบโชคชั้นใหญ่สถาโรกา ต่อให้ต้องทุ่มเนี่ยสุดชีวิตแล้วอย่างไรหลายวันนี้เสียงวิจารณ์หนาหูกันคึกคักเขาการวิวาท ซื้อหาตามมาอยู่ตลอดเพราะอยากพบปู่ทว่าเขาก็ไม่เจอเบาะแสและร่องรอยทำให้เขาในกระวนกระวาย นับตั้งแต่เขากระจายข่าวอื้อฉาวของเขามาตาปลูกปั่นกระแสแล้วหลายคนต่างวิจารณ์เขาเชื่อว่าปู่จะต้องระวังมาก และอาจจะเป็นเพราะเหตุนี้จึงไม่เผยตัวเอ๊ะมีเบาะแสแล้ว ซือหาวเนี่ยเดินเหินในเมืองแอบใช้ดวงตาเนี่ยตรวจสอบเขาเห็นทูตแห่งแสงเนี่ยจิตใจก็พันเนี่ยเต้นระสับผู้ร่าคนนี้เป็นบุคคลอันตรายกำจัดเขาเสียนี่เป็นตัวเลือกซือหาวเพื่อให้การสั่งสอนนั้นโชคเลือดแก่ดินแดนสวรรค์แต่เขาไม่กล้าบูมบามเพราะที่นี่คือเมืองหยวนเทียนบุคคลยิ่งใหญ่รวมตัวกันหากว่าลงมืออาจชักนำให้เจ้าสำนักแทรกแซงได้ผีเสื้อจักรพรรดิกระพือปีกส่งแสงเบาบางมันส่งกระแสจิตออกไปปรากฏว่ามีผีเสื้อแมลงเนี่ยหลายตัวบินมาไม่นานผีเสื้อธรรมดาเหล่านี้ก็บินเข้าไปยังสถานที่พำนับมันเนี่ยเป็นแมลงธรรมดาพบเจอได้ตามสวนดอกไม้ทั่วไป ครึ่งวันต่อมาแมลงหลายตัวทยอยบินทางออกมา ทูตแห่งแสงเนี่ยไม่เจอปู่ของข้าเขาเนี่ยหน้าดำคล้ำเครียดไม่คิดว่า จะให้อัจฉริยะหนุ่มสาวที่ยิ่งใหญ่สุดแสนของดินแดนสวรรค์คู่นั้นเนี่ยเข้าไปในอาณาจักรลึกลับด้วยเสือหาประหลาดใจเขาหาได้แหวกหญ้าให้งูตื่นจึงถอยเนี่ยก่อนชั่วคราวที่จริงแล้วทูตแห่งแสงเนี่ยไม่เจอชาย15นี่ก็เป็นข่าวดีสุดแล้วข่าวดีครั้งนี้เขาอมตะ กับแต่ละสำนักได้หารือกันว่าจะยอมให้คนอื่นแข่งขันกันเพื่อเข้าอาณาจักรลึกลับในจำนวน 3,000 คน เมื่อข่าวนี้ถูกป่าประกาศก็เกิดเสียงเนี่ยดังเซนเซ่คือกระทึกคึกโคมอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ ทุกผู้คนเนี่ยไม่อยากเชื่อมันมากเหลือเกินเหนือความเนี่ยคาดหมายทำให้หลายคนตะลึงงัน รับคนจำนวนมากขนาดนี้เหลือเชื่อยิ่งหนักช่างใจเนี่ยนะครับกว้างเสียจริงข้าคิดว่าเขามาตาต้องการเกลี้ยกล่อมสำนักในแคว้นปัญจธาตุคงทุ่มเทไปไม่น้อยเนี่ยกับสมกับเป็นสำนักอมตะทำการยิ่งใหญ่เช่นนี้แหละ ผู้คนชื่นชมเนี่ยเกรี้ยวกราดทั้งกระโดดโลดเต้น มีที่นั่งเนี่ยเพิ่มขึ้นเท่ากับมีโอกาสมากขึ้น พวกกาเนี่ยหนุ่มสาวไม่น้อยเลยที่อยากจะเข้าไปแต่มีคนแสยยิ้มด้วยความไม่คิดเช่นนั้นพวกเจ้าเนี่ยช่างไร้เดียงสานักไม่เข้าใจอะไรเสียเลยตระกูลฉินหาใช่นักบุญผู้ใจบุญสุนทานจะไม่คำนึงถึงผลประโยชน์ได้อย่างไรในอาณาจักรลึกลับเต็มไปด้วยอันตรายมีแมลงพิษวิเศษปากสาร้ายเนี่ยนานาชนิด ให้ความเนี่ยให้คนนับมากมายเนี่ยปานนั้นเข้าไปเพียงเพื่อดึงดูดความสนใจเนี่ยของอสูรข้างใน ก็เท่านั้นหากคู่หน้าเนี่ยพูดน่าเกลียดสักหน่อยนี่เป็นการกระจายความสนใจของสัตว์อสูรเหล่านั้น ส่งของเส้นเข้าไปต่อให้มีคนจำนวนมากเข้าไปเจ้าชนะผู้สูงส่งได้หรือไม่มีทางชิงโชคกับพวกเขาได้หรือ น้อยคนกำลังกระซิบกระซาบเช่นนี้ไม่กล้าป่าประกาศกล้องมีชนะอาจนำเนี่ยภัยมาจากเขามาตามาสู่ตนได้อีกไม่นานการคัดเลือกและการทดสอบจะเริ่มขึ้นแล้วต้องเข้าไปชิงเนี่ยที่นั่งบนเวทีผู้กล้าหนุ่มสาวทั้งหลายต่างอยากรู้อยากลองแววตาเปล่งประกายหากมีน ผู้สูงส่งแต่กำเนิดอัจฉริยะของแต่ละตระกูลไม่ ต้องเนี่ยผ่านการทดสอบด่านนี้พวกเขาเนี่ยสะเทือนหนึ่งแคว้นล้วนเป็นตัวเอกที่เขามาตาเชื้อเชิญมาด้วย ความกระตือรือร้นเนี่ยเมื่อถึงเวลาสามารถเข้าไปได้ทันที นอกจากนี้สำนักใหญ่บางส่วนของแคว้นปัญจธาตุรวมถึงตระกูลฉินด้วย ต่างก็มีที่นั่งเนี่ยส่วนหนึ่งพวกเขาเป็นผู้มีสิทธิ์ที่แท้จริงของอาณาจักรลึกลับหยวนเทียนเป็นทุนเดิมอยู่แล้วลูกศิษย์ เข้าไปได้โดยตรงไม่ต้องทำการทดสอบเห็นได้ชัดว่าคนพวกนี้พิเศษอย่างมาก แม้สำหรับเนี่ยโลกภายนอกแล้วคนจำนวน 3,000 ที่นั่งถือว่าไม่น้อยเลยทว่า เมื่อเนี่ยแย่งชิงกันมันก็ไม่เพียงพออย่างชัดเจนเพราะผู้มาเยือนมีเหลือเนี่ย นะมีไม่มากเหลือเกินมีมากเหลือเกินนะมีเนี่ยให้เห็นทุกเผ่าพันธุ์ กลางลานว่างนอกเมืองมีผู้กล้าเนี่ยส่วนหนึ่งยืนอยู่บนแท่นสูงกำลังทอดมองผู้คนเบื้องล่างและพูดเสียงดังคือขับ ผู้สูงส่งชิงความเป็นใหญ่การประลองของอัจฉริยะใครเป็นที่หนึ่ง จะรู้ผลในการประลองครั้งนี้ผู้สนใจเร่เข้ามา ในสุดบททดสอบเนี่ยสำหรับคนภายนอกก็เริ่มต้นขึ้นเพื่อให้ได้เนี่ย 3,000 คนซื้อหาวเนี่ยยืนเงียบๆท่ามกลางฝูงชนเอ๊ะทันใดนั้นเขาก็เห็นคนคนหนึ่งไม่รู้เพราะเหตุใดเขาเนี่ยสัมผัสได้ในใจมีความรู้สึกอธิบายไม่ได้เขาเนี่ยพูดเสียงสั่นว่าท่านปู่ใช่ไหมเขาจะ เข้าไปในอาณาจักรลึกลับ โอเคครับเจอกันหน้าคลิปหน้าของครับ